ลุย ลุยมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วคันนี้ วีโก้น้อยเรา นะครับเดี๋ยวต้อง ทำงานหนัก ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วล่ะ ไป สวนพี่ไก่แล้วเรียบร้อยครับ มาก็ มา มากับฝนเลยฝนตก โปรยปลายครับตอนนี้ พี่หนุ่ยน้องพัดมา ห้าร้อยกว่าต้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราที่เอาโฟร์วิวมานะครับ โอ้โห อันนี้ ไม่ไม่ยากไม่ง่ายเพราะมันเป็นดินหนังหมูเนาะ ข้างบนมันลื่นข้างล่างมันแข็งๆนะครับแต่ก็ยังพอไปได้ครับสวยงามธรรมดาเนาะครับ อันนี้ก็มาปลูกป่าครับเอาวีโก้คันนี้มาเดี๋ยวคันนี้รีวิวให้ดูนะครับมีเพื่อนสมาชิกก็บอกว่าอยากให้ผมรีวิวตัววีโก้คันนี้ที่แต่งแบบ แต่งแบบพื้นๆเลยนะครับเป็น off road รุ่นเรียกว่ารุ่น basic แล้วกันเนาะ แต่ก็ใช้งานได้ดีครับขนต้นไม้มาแล้วก็มาลุย สองสามวันเนี่ยลุยป่าลุยอะไรก็พอได้อยู่ครับผมใช้รถที่ คุ้ม คุ้มเลยครับ อย่างวีโก้ตัวนี้ก็ตอนนี้ราคาก็ เริ่มแรงแล้วนะครับ อ่าก็ลองหาดูนะครับวีโก้ปีสองพันห้า ขับเคลื่อนสี่ล้อเกียร์ออโต้นะครับแล้วเป็นเกียร์สี่ speed นะเป็นเกียร์ที่ทนที่สุดนะฮะ อ่า เกียร์แบบ ทนมาก off road ชอบใช้นะครับตัวนี้ครับ โอเคนะครับเครื่องก็ดีอยู่แล้วครับเครื่อง หนึ่ง เค ดี นะครับ สามพัน ซีซี พอเพียงพอครับผม สวัสดีครับวันนี้โมโตนายพามารีวิว รถที่เป็นขวัญใจมหาชนนะครับ ก็คือ Toyota Vigo นั่นเองครับตัวนี้เป็น รุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับเป็นปี สองพันห้า นะครับ เป็นรุ่นที่นิยมมากเพราะว่าเป็นเกียร์ ออโต้เครื่อง สามพัน ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับแล้วก็เป็นเกียร์สี่ speed ซึ่ง off road ส่วนใหญ่นิยมใช้งานเพราะว่า ความคงทนของเกียร์ครับเกียร์มีแค่สี่ speed แต่ว่าทนมากครับ เครื่องก็เป็นเครื่องที่ปรับปรุงมาจาก Tiger ตัวสุดท้ายแล้วเป็น หนึ่ง เค ดี เหมือนกัน สามพัน ซีซี นะครับ เป็นเครื่องที่ทรหดอดทนครับ Tiger ก็อดทนเนาะตัวนี้ก็ทนถึกครับตัวนี้ครับ ตัวนี้โครงรถเนี่ยปรับเป็นมาใหม่แล้วจาก Tiger ก็อย่างที่เห็นนะครับก็มีเพื่อนๆอยากให้ผมรีวิว รถว่าคันนี้ผมแต่งอะไรอะไรไปบ้างครับต้องออกตัวไว้ก่อนเนาะ ผมก็เป็น เอ่อเพิ่งเข้าสู่วงการ off road ครับ ก็ก็ไม่เชิง off road จ๋าๆนะครับ เพราะว่าเป็น ต้องใช้งานนะครับ เข้าไร่เข้าสวนที่จังหวัดพัทลุงนะ มามาทางใต้นะครับ ก็ วันนี้ต้องเข้าสวน ภารกิจผมคือ เอาต้นไม้มาปลูกนะครับ ที่นี่ฮะ อ่า เอาต้นไม้มาปลูกที่นี่ครับ แล้วก็บรรทุกใส่มาเต็มเลย แล้วก็ทางเข้าสวนผมก็ ค่อนข้างจะ ทุลักทุเลนิดนึงนะครับ พอดี เอาคันนี้มาก็เป็นยางมัทเลนครับ ก็ ตกแต่งเล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นสไตล์ off road เขาเรียกว่าขั้นเริ่มต้นแล้วกันเนาะเริ่มจาก กันชนหน้าครับกันชนหน้านี้เป็นของ เอ็ม ซี ซี นะครับนี่ สี่คูณสี่ Accessory เนาะ ครับเป็นรุ่นที่เขานิยมใส่นะครับ เอ็ม ซี ซี Jungle อะไรทรงเขาจะสวยครับ สังเกตได้จาก ตัวสามเขาตัวนี้เนี่ย เวลาซุ้มล้อมันจะเข้ารับกันพอดีเห็นไหมครับ ตัวนี้เป็นตรงรุ่นนะครับของ VIGO รุ่นไม่ใช่เอ่อรุ่นไฟรุ่นแรกแบบนี้นะครับ กันชนก็ได้ได้มือสองมานะครับ มือหนึ่งซื้อไม่ไหวครับ มือหนึ่งนี่สองสามหมื่นประมาณนี้แหละครับ ถ้าจำไม่ผิดเนาะครับ นะครับ มือสองพี่ตู่หามาให้ครับ ไปเจอพี่ตู่มาเลยนะครับ เนี่ย กันชนก็จะประกอบด้วย ไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะครับ ที่เป็นแทนสปอตไลท์เดิมนะครับ ตัวนี้ผมติด winch นะครับ winch เป็น ของ เอ เอ็ม ดี นะครับ เอ เอ็ม ดี นะครับพันหมื่นสองพันปอนด์ครับ จากพี่ต๋องรามอินทราสี่คูณสี่ครับ จัดหาให้ผมครับ ยังไม่มีโอกาสได้ใช้นะครับ winch ตัวนี้ครับแหมแล้วก็ ติดตัว light bar นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เอาไว้เข้าสวน สว่างมากครับตัวนี้ครับ ได้มานะครับ หลังจากนั้นติดตัว กันแมลงนะครับ ก็ เขาไม่นิยมใส่แต่ผมผมชอบเป็นการส่วนตัวเนาะตัวกันแมลงก็ตรงรุ่นครับ จะมีช่องสำหรับ รับลมด้วยให้กับเทอร์โบนะอินเตอร์นะอินเตอร์นะครับ ตัวนี้ครับเป็น snorkel นะครับ snorkel Hilux นะครับ ตัวนี้ติดที่ราชบุรีมั้งครับ อ่า ค่าติดก็ประมาณสักรวมติดตั้งก็ประมาณสักห้าพันเนาะ ถ้าเราไปซื้อเองประมาณสองสามพันนะครับ แล้วก็มีค่าติดค่าติดเนี่ยติดสองสามชั่วโมงนะ ติดโอ้โหดูคลิปผมได้ครับ ติดเนี่ยโอเค แล้วก็ติดอย่างดีด้วย แล้วก็ ซีลในพวก ภายในตรงเนี้ย เวลาลุยน้ำได้ลุยได้จริงนะครับ โอเคครับ เอ่อแม็กเป็นของ แม็กเป็นของ เดนโซซุดนะครับ ตัวนี้ขอบสิบหกนะครับ รัดด้วยยาง mud terrain นะครับ ของ Maxxis นะครับ Buckshot นะฮะ นะครับ ก็เป็น ไซส์สองหกห้า เจ็ดห้า อาร์ สิบหก นั่นเองที่นิยมเนาะครับ วิ่งจากกรุงเทพ มาพัทลุงเนี่ยเกาะถนนค่อนข้างจะดีครับ ดีมากเลยนะครับ ตัวนี้บันไดข้างครับ ได้รับการสนับสนุนจากพี่ยุทธนะครับพี่ยุทธหาดใหญ่ อ่าผู้ที่ซื้อรถผมคันแรกวีโก้รุ่นนี้เลยสีนี้เลยไป แกไปแต่งไปไกลแล้วครับผมก็ตามแกอยู่นะฮะ เอ่อพี่ยุทธเนี่ยให้ฟรีๆนะตัวนี้นะครับบันไดข้างนะครับขอบคุณมากเลยพี่ นะครับ ตัว ถาดนะครับก็ใส่ ใส่นิดนึงเอาไว้นั่งข้างบนหรือไว้บรรทุกของนะครับของ เค เอส นี่จะพี่ตู่หาหามาให้เหมือนกันพี่ตู่ สี่คูณสี่นะครับนี่พี่ตู่สวิตเนาะครับ เสร็จแล้วเป็น ตัว บาร์ตัวนี้นะครับบาร์ทรง A นะครับเป็นของ เอ็ม พี ซี เหมือนกันนะครับ เอ็ม พี ซี สี่คูณสี่ Accessory นะครับ ตัว roll bar ตัวนี้ก็ ผมจะซื้อที่มันเขาเรียกว่าเกินกันชนมันเอ่อเกินห้องเก๋งมานิดนึงเผื่อ มีอะไรมากระแทกมันจะได้ safe safe ไปก่อนนะครับปกติตอนแรกคิดว่าจะติด เสมอห้องเก๋งนะครับแต่อันนี้คิดเผื่อไว้หน่อยนะเผื่อไม่ไว้นิดนึงนะครับ โอเคครับ ตัว ตัวนี้เป็นบาร์ไว้สำหรับติดตั้งอุปกรณ์เช่นเต็นท์นะฮะ เต็นท์ตัวนี้จะเป็นของ ดี เอ็ม บี นะครับติดที่ศรีราชานะครับนี่ประมาณสัก เก้าพัน บาทนะครับ อ่าเต็นท์ผมออกไปก่อนเนาะแล้วก็ ตัวกันชนหลังครับเป็น Outlander นะนี่ Outlander ครับ ทุกอย่างที่ผมพูดมาเลยคือผมซื้อมือสองมาหมดเนาะ เพราะว่า Outlander ตัวนี้ก็ประมาณซื้อมือสองนะประมาณสัก สามพัน บาทนะครับ มีตัวนี้ตัวเดียวที่ติดมือหนึ่งเนาะ มือหนึ่ง เก้าพัน แล้วก็ตัว snorkel มือหนึ่งนะครับ นะครับนอกนั้นก็ เขาให้มาหมดเลยครับ ก็ ใครที่จะเล่นสาย off road เนี่ยต้องต้อง ถ้าเล่นอย่างผมก็คงงบประมาณ ปกตินะครับแล้วก็ ตัวนี้ผมเปลี่ยนโช้คนะครับโช้คเป็นของ เปลี่ยนที่เป็นโช้คธรรมดาเนาะแต่เป็นตัวยกยกสองนะครับ เนี่ย เดี๋ยวขึ้นชื่อให้นะครับอันนี้ มันไม่แพงมากนะครับเปลี่ยนสีต้นเลยเนาะ เพราะว่าอาการอาการมันโยนครับโช้คเก่าเนี่ยมันจะ โยนไปโยนมาก็ เขาเรียกว่า มันจะทำให้ ขับขี่ในป่าเนี่ยมันไม่สมดุลกันก็เลยเปลี่ยนสี่สี่ต้นเลยนะครับ สี่ต้นประมาณ เจ็ดพัน บาทนะก็ เอาแบบธรรมดาก่อนเนาะเพราะอยากรู้ว่า standard เวลาเข้าเข้าป่าเนี่ยมันยังไงอันนี้ก็พอใช้ได้นะครับ ซับซับแรงพอใช้ได้ครับทางไกลเนี่ยขับนิ่งๆเลยนะฮะ เข้ากับยางได้ดีนะครับแล้วก็ สามารถที่จะทำความเร็วได้ในระดับหนึ่งเลยนะฮะ เสียงยางก็ไม่ผมว่ามัน ไม่ดังมากนะครับรถอาจจะเลอะหน่อยนะครับนี่ถ่ายเร็วๆนะครับ ตัวที่ติดเพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นตัวนี้ครับ จอ L จอ Android นะครับจอ Android นะครับ จาก เจริญทรัพย์ประดับยนต์ฮะจอ Android ไว้ติดกล้องมองหน้ามองหลังด้วยเรียบร้อยนะครับ เอาไว้เข้าป่านี้ใช้งานได้จริงฮะเนี่ย ไอตัวกล้อง กล้องมองหลังกล้องมองหน้าเนี่ยผมใช้งานได้จริงเนี่ยเนี่ยเนี่ย กล้องอยู่นี่ครับโหเคลอะเลย นี่ครับ ตัวกล้องอย่างนี้ครับเอาไว้มองหน้าเนาะ เผื่อเผื่อเราไปเจออุปสรรคนะครับ แล้วก็ติดมองหลังไว้ด้วยนะครับเวลาถอยนะเพราะว่า วิทยุเดิมเริ่มพังแล้วก็เลย จัดตัวนี้มาเลยครับตัวนี้มาก็ ในงบประมาณประมาณ แปดพัน กว่าบาทแต่ ติดที่เจริญทรัพย์ประดับยนต์เนาะก็ โอเคนะครับใช้งานได้ดี Android ก็ ต่อพวกมือถือได้สบายๆครับตัวนี้ครับ นะ รถรุ่นนี้รถสีดำเนาะก็ รถที่เขาเริ่มหากันแล้วนะครับ ยิ่งเกียร์เป็นเกียร์สี่ speed เนี่ยอาจจะอาจจะกินน้ำมันนิดนึงนะ แต่มันก็ทนทานนะครับเครื่อง หนึ่ง เค ดี เนี่ย ถ้ากำลังเหลือๆนะครับเราก็ดูแลเครื่องให้ ถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรน้ำมันเกียร์ให้ตามตาม ตามระยะเนาะแล้วก็ ตัวชุดขับเคลื่อนเนี่ยถ้าผมขับไอตัว Fortuner มันจะเบาๆเนาะ แต่มันมีชุดขับเคลื่อนหน้าด้วยก็น้ำหนักก็จะเพิ่มมานิดนึง ประกอบด้วยยางใหญ่ด้วยกินน้ำมันเหรอประมาณสัก ถ้าวิ่งปกติ แปดสิบ เก้าสิบ ร้อยเนี่ยประมาณสิบกิโลลิตรที่ต่างจังหวัดนะ สิบกิโลลิตรนะครับก็ถือว่ากินนะ เทียบกับ Fortuner เครื่องเครื่องเดียวกันเนี่ยก็จะประหยัดกว่าเดิมหน่อยนึงครับ Fortuner ได้ประมาณ สิบสอง สิบสาม เลยสบายๆนะครับทำความเร็วเนาะ ตอนนี้เอ่อต้องวัดขากลับด้วยเพราะขากลับเนี่ยผมรถรถจะเบาเนาะ ขามาเนี่ยผมซัด ต้นไม้มาเต็มเลยนะฮะ แล้วก็วิ่งความเร็วด้วยเพราะว่าฝนตกนะฮะ ฝนตกก็รีบทำเวลาเพราะต้นไม้อะกลัวเขาจะเฉาซะก่อนนะ ครับตอนนี้ก็ลงต้นไม้เรียบร้อยหมดแล้วตามคลิปนะฮะ นะครับแล้วก็ ก็เลยมารีวิวให้ดูครับมีเพื่อนๆอยากให้ รีวิวว่าค่าอุปกรณ์เท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่เนี่ยก็เอาลืมบอกตัว roll bar ตัวนี้นะมือสองเหมือนกันครับ ประมาณสักสองสามพันบาทเองนะครับผมดูแล้วมัน มันยี่ห้อเดียวกับตัวกันชนหน้าไง ผมก็เลยซื้อมานะครับ โอเคนะฮะเป็น รถรถ ที่งบประมาณไม่สูงนะรถคันนี้ ตอนนี้ราคามันแกว่งมากครับบางบางคันที่แต่งมาเนี่ยอย่างเงี้ย สี่ห้าแสนก็มีนะครับบางคันเริ่มต้นเนี่ยก็เกียร์ธรรมดาหรือเกียร์ออโต้เนี่ย สามแสนต้องมีเห็นสามแสนกว่าสี่แสนห้าแสนนะครับก็ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่งบเลยครับ วินก็ยัง ไม่มีโอกาสได้ใช้ครับนะวินเนาะครับ นี่แหละครับก็ ก็ถ่ายให้ดูเร็วๆนะครับว่า เมื่อกี้เพิ่งไปลุยมาลุยมาเคลอะเลยฮะ พละกำลังที่เข้าเข้าสู่ในสบายๆนะครับ อ่าเพราะว่ามันก็มีฝนตกบ้างอะไรเล็กน้อยครับ ครับ พวงมาลัยที่เป็นเครื่องสามพันตัวท็อปเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลย สี่ก้านแบบนี้เนาะแล้วก็ เกียร์ออโต้ เกียร์ขับเคลื่อนสี่ล้อตรงรุ่นนะฮะจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่ก็ไม่มีอะไรมากครับมีพวก control กระจกนะครับ ครับตัวนี้ไม่ใช่กระจกพับนะก็จะเป็นแค่ปรับ ซ้ายขวานั่นเองมี security นะครับถ้าเกิด ใครมาเปิดรถโดยไม่ ไม่ตั้งใจมันจะร้องเลยนะครับแล้วก็กุญแจเป็นกุญแจรีโมทเอ้ย รีโมทจะเป็นชิปนะฮะ แล้วก็ แล้วก็ ไปปั๊มกุญแจเป็นไม่มีชิปเนี่ยสตาร์ทไม่ติดนะครับครับ ก็จะเป็น ความปลอดภัยนะฮะนี่ห้องห้องโดยสารจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็เป็นปกติของรถทั่วๆไปนะเดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูเนาะ อันนี้จะเป็นตัวเปิด ฝาน้ำมัน เปิด ฝากระโปรงคล้ายๆไทเกอร์เลยครับผมนี่ ตาม ทำตามรุ่นพี่มาเลยแบบแบบนี้นะฮะ ก็จะหนักนิดนึงนะครับ ตัวนี้ครับ โอ้โหหนักจริง หนักจริงนะครับ โอเคครับห้องเครื่องก็ประกอบด้วยเนี่ย ตัวหม้อกรองอากาศเนาะจะต่อกับ สน็อกเกิลแบบนี้เลยนะฮะต้องต้องซีลดีๆนะครับเนี่ยเวลาต่อเข้าแล้วเนี่ย ในชุดก็สามารถลุยน้ำ ลุยน้ำได้ตาม step หนึ่งครับ ใน step หนึ่งนะฮะ ก็นี้เป็นหม้อพักของ หม้อน้ำนะครับนี่เลย กระปุก power นะครับตัว แบตเตอรี่ตัว ใส่น้ำฝนฮะ ใส่ น้ำปัดน้ำฝนอ่าตัวนี้เป็นกระจกมองมุมของแท้นะ กระจกมองมุมของแท้จะเป็นแบบนี้เนาะถ้าเป็นไม่แท้มันจะมียาง ยางครอบมาแล้วก็องศาอาจจะใกล้เคียงกันเนาะแต่ว่าของแท้จะแข็งแรงกว่าครับเพราะยึดจากตัวรถเลยนะครับ อ่าตัวกรองน้ำมันดีเซลครับหนูกัดนิดนึงฮะเลยต้องเอา พาเตียบพันนิดนึงนะฮะ อ่าตัว control เครื่อง control เกียร์ต่างๆก็ครบครับ ตัวไว้แบตเตอรี่นะครับนี่แบบนี้เลยนะฮะแล้วที่สำคัญ ของแท้นะโตโยต้าถ้าคานเดิมๆต้องมีแบบนี้เลย ตัวเลขนะครับแบบนี้เลยฮะปั๊มชัดเจนเนาะ แล้วก็รูต่างๆต้องกลมนะครับ ที่สำคัญคือฝาโปร่งต้องมีแผ่นกันความร้อนและ มียี่ห้อโตโยต้าแบบนี้ครับถึงจะเป็น ของเดิมๆนะ แท้เดิมๆแต่ไฟเนี่ย ไฟเนี่ยอาจจะท่านผู้ชมบอกเอ้ยถ้าทำไมไฟเป็นรุ่นพิเศษผมก็เป็นรุ่นปีสองพันแปด สองพันสิบผมก็เลยเปลี่ยนกระจังหน้าหมดเลยครับทั้ง ทั้งไฟทั้งกระจังหน้าเนี่ยเป็นรุ่นสองพันสิบเนาะ ให้มันเข้ายุคหน่อยครับเพราะว่าอันเดิมก็เหลืองแล้ว ผมก็เลยเปลี่ยนยกเซตเลยฮะมันก็ดูสวยไปแบบนะฮะ นะครับ ก็จะประประประมาณนี้ครับ ก็จะแนวนี้ครับในการ เป็นรถรุ่นที่น่าใช้ครับรุ่นรุ่นหนึ่งเลยอะตัวนี้ครับ โอเคเลยนะฮะเพราะว่าการดูรถมันก็ มือสองยิ่งเป็นโตต้าเนี่ย ผมเล่นแต่โตต้าส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าอะไร อะไรใน ร้านอะไร Shopee Lazada ในออนไลน์ต่างๆ มีเยอะเยอะมากเลยครับ เยอะจริงๆนะฮะสามารถที่จะ สั่งมาได้เนี่ยผมยังไม่เปลี่ยนตัวนี้เนาะ เดี๋ยวฮะค่อยหาเปลี่ยนที่ศูนย์ได้เลยครับที่ศูนย์จะราคาถูกนะครับ พวกนี้เนาะเนี่ย การดูรถเบื้องต้นก็ต้องดูแบบนี้นะครับ พี่ๆคงชำนาญกับผมอะเนี่ยแกะดูได้เลยครับ เม็ดอาร์คเนี่ยต้องอยู่ครบทั้งสี่ประตูเนาะครับ ก็ สีสันต้องเป็นสีเดิมครับแล้วก็ต้องมีสติ๊กเกอร์ ให้ครบนะฮะน็อตเนี่ยดูเลยว่าไขมาหรือเปล่า นี่ยังเดิมๆอยู่นะครับแบบนี้เลยฮะ นะครับ การดูเบื้องต้นเนาะขับเกียร์โต้ก็ดีครับ ขับเกียร์โต้ก็ดีมันก็ ขับง่ายกำลังดีนะครับเกียร์โต้ยุคนี้ไม่เหมือนกับยุคอื่นนะ ตั้งแต่ สองพันห้า เป็นต้นไปเนี่ยวีโก้ทำได้ดีนะครับไม่อืดนะครับ ไม่อืดแล้วก็แถมอัตราเร่งโอเคเลยอะ ตาม เหยียบตามได้สบายๆนะ แล้วก็หาพวก เนี่ย แต่ตกแต่งเล็กน้อยนะครับแบบนี้เลยนะโตโยต้าก็จะ เป็นรถที่น่าใช้นะครับ นะครับวีโก้ตัวนี้น่าใช้ครับ ตัวแชมป์ผมไม่แน่ใจนะแชมป์น่ามันน่าจะเป็นรุ่น เกียร์ห้า speed มั้งครับถ้าจำไม่ผิดนะ ตัวนี้เกียร์โต้สี่ speed แต่แชมป์จะเป็นห้า speed นะครับอ่า ตัวแชมป์ก็ใช้ได้เหมือนกันครับก็ปรับปรุงจากตัวนี้ไป นี่เป็นไฟเลี้ยวนะไฟเลี้ยวนี้ไฟเลี้ยวแต่งนี้ใส่เองนะ เดี๋ยวต้องไปหากระจกของแชมป์มาที่มันพับได้มามาใส่แทนนะครับ ก็จะครบแล้วคันนี้นะครับก็ ส่วนใหญ่จะเป็นของมือสองทั้งหมดที่ติดบอกว่าเลยให้มือสองครับมือหนึ่ง ไม่มีปัญญาซื้ออย่างกันชนเนี่ย มือหนึ่งเนี่ยสองสามหมื่นนะ อันนี้ก็ประมาณสักเก้าพันแปดพันแล้วก็ค่อยๆหา เก็บเงินติดกันไปนะเพราะว่าทุนไม่ค่อยมีแล้วก็ คนที่เล่น off road เนี่ยก็อย่างที่ทราบนะครับมันอุปกรณ์มันเยอะนะครับ นี่ยังขาดตัว diff lock หน้า diff lock หลังอย่างเดียวครับ ดังนั้นก็ครบแล้วยกอ่ายกยกมาสองนิ้วเนาะหรือบอกนะครับ ยกโช้คมาสองนิ้วเลยเอาซื้อโช้คที่มันยกสองนิ้วมา แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ ใส่ก้อนรองนิดนึงนะครับนั้นก็จะ balance พอดี พอดีหน้ามันจะต่ำๆอ่ะผมก็เลยให้ใส่ก้อนรองให้มันเสมอเสมอหน่อยนะครับ มันก็จะดูแบบโอเคนิดนึงนะครับ อาจจะดูเสมอไปหน่อยนึงฮะหน้าต่ำกว่าเดิมหน่อยนึงนะครับเมื่อจะดู โอเคนะครับ นี่ครับก็ ให้ดูบรรยากาศครับอันนี้ก็จะกลับกรุงเทพมาแล้วครับนี่มารีวิวให้ดูที่ใต้เนาะ นี่ครับเป็นรุ่นหนึ่งที่ ใครหาอยู่ครับวีโก้ ได้เลยครับผมว่าเป็นรถที่คนใช้เยอะมากครับเพราะมัน รถใหญ่นะครับแล้วก็แต่งออกมาเนี่ยมัน สวยอะไรเพียบนะครับ เครื่องทนอยู่แล้วครับอย่างตามสไตล์เลยฮะเครื่องนี้ทนทานมากนะครับ นะครับ ตัวนี้เป็นสายพานเราดีเนาะยังไม่ใช่โซ่นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้อง มีการเปลี่ยน เปลี่ยนทุกแสนโลนะครับเนี่ย ตัว ตัวไอตัว หน้าปัดจะบอกเลยว่าครบแสนโลมันขึ้นเตือนเลยครับตัว ตัว belt นะฮะตัวนี้นะครับโอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้งานเนาะตัวนี้ฮะ อืม เนี่ยสามพัน ดี โฟร์ ดี ไฮลักนะครับ เรียบร้อยนะฮะ โอเคเราก็จะเดินทางกลับกรุงเทพกันนัวๆเดี๋ยวผมรีวิว ตัวอัตราสิ้นเปลืองให้เนาะว่า ตัวอัตราสิ้นเปลืองเนี่ยมันประมาณเท่าไหร่เนาะนะครับ สำหรับรถทรงนี้นะ ผมขอให้ถ้าไม่มีบรรทุกน่าจะสิบเอ็ดกิโลลิตรประมาณนี้แหละครับ ผมว่านะเออน่าจะ ประมาณสักสิบเอ็ดกิโลลิตรได้ครับ โอเคหน้าปัดเป็นแบบนี้เนาะ เนี่ยมาตรวัดแรงต่างขึ้นครบนะครับ พอสตาร์ททุกอย่างต้องหายหมดนะครับยกเว้น ตัวบอก เบรกมือกับตัวรัด belt นะ ถ้าขึ้นนอกเหนือจากนี้แสดงว่ารถอาจจะมีปัญหานะ นะครับ แอร์ก็แบบ manual แต่ทนทานมากครับ ปรับโหมดปรับความแรงปรับน้ำยานะครับอันนี้อาจอาจจะไม่มีฮีเตอร์นะเพราะอันนี้ เพราะนี้เนี่ยเป็นหน้ากากในการใส่จอ Android นะครับนี่เลยครับ ตัวนี้จะบอกเอ่อเวลาอย่างเดียวนะครับตัวนี้เป็น เอ่อ ตัวไว้อุปกรณ์นะครับ ไม่ใช่ถุงลมเนาะ อ่าแล้วก็เก๊ะ อ่าได้ครับ มีที่จุดบุหรี่นะครับแล้วก็มีปลั๊ก power ให้ด้วยนะครับ เรียบร้อยนี่ผมติดเองนะนี่ไล่ฝ้า นี่เป็นสปอตไลท์ข้างหน้าเป็นไล่ฝ้านะครับอ่าตัวนี้เป็น กระจกอ่าบอกไปแล้วเนาะครับ เนี่ยมีลำโพง tweeter ด้วยก็ปกตินะครับมันใช้งานได้ดีเลยนะฮะตัวนี้ครับ โอเคนี่ก็เป็น ตัว กล้องนะครับ ติดธรรมดากระจกตัดแสงปกตินะครับแมน manual เนาะไม่มีอะไรครับ ไฟส่องเป็นที่ แล้วก็ที่ไว้แว่นตาแบบนี้เลยง่ายๆนะครับ นี่ ตัว บังแดดก็ต้องเป็นมีโลโก้แบบนี้นะครับ ข้างนี้ก็มีกระจกให้ด้วยนะครับแบบนี้เลยนะฮะโอเคนะฮะ หัว ไฟหัวเก๋ง ปกติอันนี้ติดเป็น แอล อี ดี มาแล้วเนี่ยครับ ทุกอย่างไม่มีอะไรครับ manual เลยที่ที่เท้าแขนนี่เหมาะมือมากเนาะ เบรกมือนะครับแล้วก็ ตัวเกียร์ เกียร์นะครับ ก็บอก ตัว P R N แล้วก็ เป็น D สาม สอง L ได้ครับเป็นโลเนาะ ไม่มีอะไรอะไรเลยครับอ่าตรงนี้ เก๊ะที่ใส่ที่เคียวรีสมัยก่อนนะครับใช้งานได้ปกตินะครับ แอร์ก็เย็นฉ่ำเลยตัวนี้เนาะครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราก็ไป เทสอัตราที่ปืนกันเปิดปุ๊บเนี่ยไฟติด แบบนี้เลยนะครับ เป็นม่านบัสที่ แบบแบบเดิมแต่ขลังนะครับ โอเคครับวันนี้ก็รีวิวให้ดูประมาณนี้ใครที่อยากตกแต่ง วีโก้นะครับที่เป็น สี่คูณสี่ นะครับ แนะนำเป็นเกียร์ออโต้นะครับสะดวกมากนะครับสำหรับมือใหม่อย่างผมเนี่ยเวลาค้างเนินอะไรต่างเราจะไม่ต้องลุ้นมากครับ เกียร์ออโต้นะครับเกียร์เพื่อสี่ล้อสบายๆนะครับ ตอนนี้ครับลุยไปลุยมาแล้วหลายที่ครับ เดี๋ยวจะไปดูต่อไปนะครับโอเคสวัสดีครับเจอกันใหม่ครับผม ลุย ลุยมาแต่เมื่อคืนแล้วคันนี้ ที่เอา โฟวิวมานะครับ โอ้โห อันนี้
เป็นนักวิชาการทหารก็ถามเฮ้ยนายตุ๋ยเชียงมีอะไรมีอะไรบ้าง
โอเคครับมาถึงแล้วครับสวนพี่ไก่ สวนพี่ไก่ เราจะมาเอา จับปลาทองนะครับสอง สวนพี่ไก่แล้วเรียบร้อยครับ มาก็ มา มากับฝนเลยฝนตก โปรยปลายครับตอนนี้ ตกตกหนักเลยอ่ะ